อะไร ยานไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ใช่
จุดเก้า สองพันยี่สิบ <laughs> เป็นไงหมดไหม ไม่มีหมด <laughs> ไม่ต้องกลัวหมด
ใช่พี่ไหล
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายพี่ ไอดอปเลยไหม
ใช่
ปกติมันจะออกเลยอะ
มันจะตอบไปนิดนึงแล้วก็ขึ้นมา
ใช่
เหมือนช่วงจังหวะที่ ที่ ช่วงจังหวะที่เราสับเกียร์นะพี่
ครับ
สมมุติว่าเราลากไปสามละเราลากไปประมาณสามพันรอบเนี่ย
ครับ
ช่วงจังหวะที่เรา เราจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ย มันจะตกเยอะใช่ป่ะตอนแรกอะนี่มันจะตกวันนี้เดียว
ครับใช่ ครับ
มันทำให้ลดอาการ
อาการรอหายไปเลย
ไอดอป ใช่
แต่รถไม่บรรทุกหรอมั้ง
ก็ไม่ส่วนใหญ่ไม่มีพี่ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ได้กลับต่างจังหวัดจริงๆอะ
ครับ
ส่วนใหญ่ผมก็เนี่ยจะนั่งกับแฟนผมก็ไปส่วนใหญ่ก็
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปทำงานทำงานส่งแฟนเนี่ยไม่ได้ไอ้นี่
ออกตัวโคตรบ่อยอะอย่างกรุงเทพอะ
กรุงเทพมันมันใช้ความ
โอ้โหเอาเรื่อง
มันใช้ความเร็วไม่ได้เพราะว่า
ใช่
ส่วนใหญ่รถจะติดมากกว่าขับนิดนึงเบรกแล้วขับนิดนึงเบรกแล้ว
ใช่ โอ้โห
แล้วที่ที่ผมที่ผมมาใส่เฟืองท้ายเนี่ย คือให้มันแบบออกตัวไม่อืดแค่นั้นเอง
ครับ
ให้ต้นมันดีกว่านี้นิดนึง
ครับ
ไอ้ช่วงกลางช่วงปลายอะคือเทอร์โบเรามันโอเคอยู่แล้ว
ครับ เอาต้น ตอนนี้เอาต้นกลางท้ายแล้วมาหมดอะ
ครับ <coughs> ออกถนนใหญ่แล้ว
เลี้ยวขวาพี่ กี่โมงแล้วสิบเจ็ดห้าโมงพอดี
เนี่ยมันจะไปเลย
ครับ
มันไม่มี drop เลยนะพอช่วงมันสองไปสาม
ครับ ไม่มีควันเหรอพี่รถ
มีพี่
อ๋อ นิดหน่อย
มีเวลาเรากด
อ๋อ
จูนไว้ให้มันบาง
เป็นไง
ๆมีเนี่ย
<laughs> ลูกเดียวไปเลย โอ้ ซ้ายซ้ายรถนะพี่
<coughs> ครับ เอาเรื่อยๆพอดีกว่านะเดี๋ยวพี่ละ
<laughs>
<laughs>
ดึงหนัก
ครับ
โอ้ แน่นอน โอเคนะพี่เนาะ
โอเคครับผม
ครับพี่ขอบคุณมาก ลองแล้วเรียบร้อย ท้ายเดินพายุ <laughs>
ครับ